ค่ะวันนี้ฟ้าก็จะมารีวิวของจากร้าน CQ หรือ CQ เนี่ยแหละค่ะ Sweet Shop นะคะ ก็อันนี้เป็นลายนะคะ อาจจะเป็น ID เนาะ ก็ตัวเล็กทั้งหมดนะคะ ก็โปรโมทร้านให้พี่เขานิดนึง นะคะ นี่นะ เป็นพัสดุสกุชชี่แท้นะคะ ก็นี่นะคะ ให้ดูชื่อก็ได้ นี่นะ แล้วก็ร้านคูสาม เครื่องครัวในตรงข้ามบิ๊กซีอะไรอย่างเงี้ย ใครอยู่แถว ชัยภูมิก็ไปช่วยอุดหนุนถึงร้านพี่เขาได้นะคะ พวกเครื่องครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวจะมาแกะกันนะคะ อุปกรณ์เสริมก็คือคัตเตอร์นะคะ ถ้าถือกล้องไม่นิ่งยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ คือไม่มีใครถือให้เนาะ ขาด ที่รอบนี้ไม่ได้ใช้กรรไกรเพราะว่า อยู่ในห้องแล้วนะคะ แล้วก็ขี้เกียจออกไป ไม่เชิงขี้เกียจหรอกแต่ว่า คือข้างนอกเขาแบบว่า ยังไงล่ะ เขาก็ทำธุรกิจอะไรคุยเรื่องอะไรกันก็ไม่รู้ เอาดีกว่า นี่นะคะ ฟ้าก็แกะแล้วนะ แต่ว่ายังไม่ได้เปิดอะไรเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูพร้อมๆกัน โอเค นี่เคฟ้า อาโอยาม่านะ เห็นไหมเนี่ย มันเบลอๆนะ คือก็ไม่ได้เบลอเราตั้งเป็นเอฟเฟกต์เองนี่แหละ คือแพ็กเกจน่ารักมากนะคะ ก็ขออนุญาตแกะนะคะ พี่เขาแพ็คสวยมาก พี่เขาก็ไม่แพงนะ ช่วยไปอุดร้านพี่เขาก็ได้นะคะ ก็มีอาโอยาม่าวาฟเฟิลมีโน้ตด้วย นี่นะคะ คราอะไรต่างๆนานา นี่นะ แล้วก็เป็นน่าจะเป็นโน้ตนะ ขอบคุณที่อุดหนุน ค่ะ ถ้าสินค้าชิ้นใดมีตำหนิทางร้านต้องขอโทษนะ เป็นสินค้าจากโรงงาน แล้วพี่เขาก็ขายถูกจริงๆนะคะ โอยาม่าเนี่ย โอยาม่าวาฟเฟิล slow มาก นะ ไปก็จะมาดูเป็นของที่พี่เขาบอกจะส่งสกุชชี่ให้เราด้วยนะ เพราะว่าพี่เขาเคยบอกกับเราว่าจะส่งสกุชชี่มาให้ นะ ก็คือนี่ คืออะไรก็เราก็ยังไม่เห็นเหมือนกัน อุ้ย ฮัลโหลคิตตี้นุ่มมาก slow เห็นไหมเนี่ย เห็นนะ ก็สวยมากนะคะ slow เนี่ย เป็นมาการองหรือเปล่า โอ๊ย ขอโทษด้วยนะคะ ของเรามันเป็นแบบตลับ น่ารักนะคะ ก็มีอะไรอีกไหม ก็คือว่ามันก็จะมีอ๋อเงินทอน นะคะ ก็พี่เขาคงแถมกระดาษโน้ตให้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ ก็มีตังทอน10 บาทนะคะ ก็มีอะไรอีกไหม แล้วก็มีกระดาษที่แถมมานะคะ เป็น2แผ่นนะคะ เป็นโน้ตที่น่ารักมาก ก็สำหรับบ๊ายบายค่ะ